ในโอกาสปีนี้เป็นโอกาสวิถี ขึ้นปีใหม่ 2566 จะเวียนเข้ามา ถึงชีวิตของพวกเราแล้ว แต่ว่าในปีใหม่นี้ปี 2566 นี้ รู้สึกว่าภาวะโลกของเราเนี่ย ยุ่งเหยิงวุ่นวายไปเยอะมาก นับตั้งแต่โรคระบาดโควิด -19 ก็ยังมีระบาดอยู่ทั่วไป และก็ภาวะสงครามที่เกิดขึ้นมาอีก ซึ่งประดังเข้ามาแม้จะไม่ได้อยู่ใกล้บ้านเราเมืองเราแต่ก็กระทบไปถึงทั่วไปหมด เพราะฉะนั้นพวกเราชาวไทยทั้งหลาย อย่าตั้งอยู่ในความประมาท ให้การดำเนินชีวิต ต้องให้มีความระมัดระวัง ให้มากที่สุด แล้วก็ให้พากันพวกเราล้วนแต่เกิดมาในตระกูลของชาวพุทธเรามีพุทธศาสนาเป็นหลักใจของเราอยู่แล้วให้เรายึดมั่นในธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้ แล้วก็หนักแน่นมั่นคงอยู่ในการน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติการปฏิบัติธรรมะของพวกเรานี่แหละที่จะคุ้มครองปกปักรักษาชีวิตของพวกเราให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยจากภัยทุกสิ่งทุกอย่างไปได้อย่างแน่นอนเมื่อพวกเราเชื่อมั่นลงไป ในหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้แล้ว หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าได้สอนโลกไว้นั้นล้วนแต่เป็นข้อปฏิบัติที่นำพาชีวิตของพวกเราเองไปสู่ความสุขความเจริญได้ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นธรรมะมีอยู่ในที่ใดมีอยู่ในกลุ่มชนใดก็ตามล้วนแต่นำความสุขความร่มเย็นมาสู่กลุ่มชนทั้งนั้นแต่ถ้าในหมู่ชนใดก็ตามเนี่ยขาดธรรมะ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวแล้วแม้วัตถุสิ่งของยศถาบรรดาศักดิ์เงินทองจะมีมากมายขนาดไหนก็ตาม สถานที่นั้นจะไม่ร่มเย็นเลย จะมีแต่ความเล่าร้อนมีแต่ความทุกข์เกิดการเบียดเบียนกันในท่ามกลางของความเจริญในด้านวัตถุนั่นเองเพราะฉะนั้นแม้พวกเราอยู่ในประเทศไทยพวกเราชาวไทยแม้เราจะไม่วัตถุด้านวัตถุเราจะไม่เจริญเหมือนกับทางฝั่งประเทศที่เขาเจริญในด้านวัตถุมากมายแต่กองทั้งหลายเหล่านั้นแต่เชื่อเถอะว่าถ้าพวกเรายึดมั่นอยู่ในหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้แล้วน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติแล้ววางตนด้วยความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตของพวกเราเอง เชื่อเถอะว่าเราจะมีความสุขความร่มเย็นอบอุ่นในท่ามกลางของวัตถุที่ไม่ต้องเจริญมากเหมือนฝั่งประเทศอื่นๆห่างไกลนั้นหรอกเพราะฉะนั้นในโอกาส ผีปีใหม่ขึ้นมาถึงชีวิตของพวกเราอาตมาเองก็ขออำนวยอวยพรให้พวกเราชาวไทยทุกท่านทุกคน ให้มีประสบแต่ความสุขความเจริญปีเก่าที่หมดไปจากชีวิตของพวกเรานั้นให้นำเอาสิ่งที่ไม่ดีงามทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทุกข์โศกโรคภัยต่างๆทั้งหลายที่เคยมีอยู่แล้วหรือมีอยู่แล้วในชีวิตของพวกเราให้จากชีวิตของพวกเราไปให้หมดสิ้นแล้วไม่มีโอกาสย้อนกลับคืนมาสู่ชีวิตของพวกเราอีกเลยแบบประดุจเหมือนอยู่วัน ปีเก่า ที่หมดไปจากชีวิตของพวกเราไม่มีโอกาสกลับคืนมาสู่ชีวิตของพวกเราเลยส่วนปีใหม่ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของพวกเราให้เป็นปีแห่งสิริมงคลในชีวิตของพวกเราทุกท่านทุกคนให้ชีวิตของพวกเราทุกท่านทุกคนประสบแต่สิ่งที่ดีงามเป็นสิริมงคลพบเจอแต่สิ่งที่น่ายินดีน่าพอใจประกอบกิจสิ่งใดก็มีแต่ความสำเร็จมีแต่ความเจริญก้าวหน้ามั่นคงนำพา ชีวิตของตนเองนำพาครอบครัวของตนเองไปสู่ความสุขความเจริญแล้วก็ให้ทุกเจ้าคนตั้งมั่น อยู่ในหลักธรรมด้วยความไม่ประมาทไม่นอนใจในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตแล้วชีวิตของพวกเราทุกท่านทุกคนก็จะประสบแต่ความเจริญปลอดภัยในภัยต่างๆทั้งหลายที่มีอยู่รอบตัวของเราอย่างแน่นอนก็ขอทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดปี 2566 นี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ